สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ก็เพิ่งเลิกจากงานเห็นสายไฟระโยงระเยงไหมเพื่อนๆ นึกว่าอยู่เมืองนอกแล้วไม่มีสายไฟระโยงระเยงใช่ไหม มีจ้า สายไฟเยอะแยะมากมายจ้า ไม่รู้ว่าสายอะไรเป็นสายอะไรพี่น้องเอ้ย ก็จะมาให้ดูว่า บ้านเองก็จะมี อำเภอ มีตำบลใช่ไหม แล้วก็มีผู้ใหญ่บ้าน ใช่ไหม มันก็ต้องมีผู้ใหญ่บ้าน นี่ อันนี้ก็จะเป็นที่ทำการของผู้ใหญ่บ้านนะคะ ผู้ใหญ่บ้านที่ตุ๊กทำงานอยู่เด้อพี่น้อง นี่แหละ ตุ๊กมีปัญหาเรื่องสมุดหนังสือหรือว่าใบอะไรต่างๆ เอกสารต่างๆ เรื่องที่ดินเรื่องอะไรต่างๆ เราก็มาทำเอกสารที่ตรงนี้เด้อจ้ะ เขาก็จะเขียนว่า Sede da Freguesia São Estêvão หมู่บ้านของตุ๊กชื่อซันสเตวองเด้อพี่น้อง เป็นหมู่บ้านชื่อซันสเตวอง แล้วอยู่ใกล้ๆกันเลย ที่อยู่ใกล้ๆกันเลยเนาะ ก็อยู่ติดถนนตรงนู้นที่พี่น้องเห็นเป็นสีขาวๆเป็นอะไรเป็นนู่น ก็เป็นที่ทำงานของตุ๊กเด้อจ้ะ เป็นบ้านพักคนชราเนาะ สีขาวๆเห็นต้นเสาต้นอะไรไหม เป็นบ้านพักคนชราเด้อจ้าเนาะ แล้วตุ๊กก็เดินออกมา เดินออกมา เดินออกมาก็จะมาเจอ นี่ ก็จะมาเจอบ้าน สถานีผู้ใหญ่บ้านเนาะ เขาเรียกบนที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละเนาะ ไม่ใช่บ้านผู้ใหญ่บ้านเด้อ ที่ทำการเด้อจ้า ที่ทำงานของผู้ใหญ่บ้านเนาะ ก็จะมีอยู่ตรงนี้เนาะ เมื่อก่อนตุ๊กก็มาตรงนี้แหละ มาเรียนจนจบม.3 อยู่ตรงนี้นะคะ ข้างในจะใหญ่มากๆเลย เรียนจนจบม.3 ตรงนี้เด้อจ้า แล้วเวลาเราไม่สบายเราจะไปไหนล่ะ ไม่สบายเราก็ต้องมา นี่เขาจะเขียนว่า Extensão de Saúde Extensão de Saúde หมายความว่าคลินิกจ้ะ คลินิกใกล้ๆบ้านเด้อจ้า นี่ก็เป็นคลินิกใกล้ๆบ้าน เวลาเจ็บท้องปวดหัวหรือว่ากินข้าวไม่ได้ หรือว่าอย่างนั้นอย่างนี้ หรือว่าต้องไปโรงพยาบาล ต้องมาทำเอกสารก็มาทำที่นี่เด้อจ้ะ เขาจะมาทำการทุกๆวัน วันอังคารหรือวันอังคารหรือวันพุธเด้อจ้ะ ถ้าเราจะมาเราก็ต้องโทรนัดก่อน เพราะว่าคนในหมู่บ้านก็มีไม่ค่อยเยอะเลยเด้อพี่น้อง มีไม่ค่อยเยอะ มันก็เลยต้องแบบเป็นการนัดหมอมาเด้อจ้าเด้อ หมอเขาจะไม่ได้มาแบบพละการ ถ้ามาแบบพละการเขาก็จะไม่มีคนไข้ใช่ไหมล่ะพี่น้อง นั่นแหละเขาก็จะต้องมีการโทรนัดโทรอะไรกันก่อนเนาะ ก็ให้เพื่อนๆได้รู้ว่าที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้ก็คือคลินิกเด้อจ้า คลินิกในหมู่บ้าน เวลามีคนมาดูว่าหัวใจ อ่ะหยุดเต้นหรือยัง <laughs> พูดเล่นพูดเล่นไม่หยุดเต้นไม่หยุดเต้นอ่ะนี่แหละก็เป็นคลินิกน้อยๆของหมู่บ้านนะจ้ะ นี่ก็เป็นบ้านของนายอำเภอไม่ใช่ ผู้ใหญ่บ้านจ้ะผู้ใหญ่บ้านที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะจ้า ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านซันสเตวังซันสเตวัง ก็พามาชมมาเที่ยวหมู่บ้านเด้อจ้าถ้าพี่น้องมีอะไรแนะนำตุ๊กก็แนะนำมาได้นะ ถ่ายช้าๆหน่อยหรือว่าแนะนำให้มันดีหน่อยอะไรอย่างงี้ก็บอกมาสามารถบอกมาได้เด้อจ้า ตุ๊กก็จะ ทำตามพี่น้องบอกเนาะอันนี้เขาก็จะเขียนบอกว่า วันเสาร์จะมีพยาบาลมา อ้าวเดี๋ยวนึกไม่ออก วันเสาร์จะมีพยาบาลนี่ก็ทางออกไปทางหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง นี่ก็เป็นที่จอดรถจอดอะไรไปเนาะ เห็นไหม อ่ะนี่ก็ที่ทำงานของตุ๊กเนาะ ที่ทำงานของตุ๊กก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวตุ๊กจะพาไปเดินดูหมู่บ้านเนาะเพื่อนๆเนาะ หมู่บ้านข้างใน ที่ไม่อยู่ติดถนนเด้อจ้า เพราะว่าบ้านตุ๊กอะมันอยู่ติดถนนใหญ่เลยพี่น้องแต่อันนี้มันเป็นหมู่บ้านที่อยู่ข้างในข้างในเนาะ ก็อยากพามาดู ก็ ผลสุดท้ายพี่น้องมันก็คืออะไรล่ะคือมันจะเป็นหมู่บ้านร้างเกือบหมดแล้วพี่น้อง <laughs> เพราะว่าคนเขาก็เสียชีวิตอะไรกันหมดแล้วเนาะ นั่นแหละ ที่ตุ๊กมาอยู่นี่ก็คือเกือบจะใกล้หมู่บ้านร้างแล้ว ตอนตุ๊กมาอยู่โอ้โหคนเยอะแยะมากมาย แต่ตอนนี้มัน ตุ๊กก็มาอยู่ได้30 ปีแล้วเนาะพี่น้อง เนาะรู้จัก ทุกซอกทุกมุมเลย คนเขาก็ ล้มหายตายจากไปหมดแล้วพี่น้อง ก็มีแต่ตุ๊กนี่แหละที่ยัง ก็มีแต่ฉัน นี่แหละที่ยังอยู่ ขอมอบดอกไม้สวยๆให้ เพื่อนๆ สวยมาก นี่แหละก็จะเป็นหมู่บ้านแบบค่อนข้างร้างแล้วเด้อพี่น้อง ไม่ค่อยมีคนแล้วเขาก็จะทำเป็นแบบ เห็นไหมเล็กๆน้อยๆเป็นหินเป็นอะไรอย่างเงี้ยทำเป็นซอกเป็นมุม เหมือน บ้านหินบ้านหินสโตน เหมือนนิทานเรื่องหนึ่งอะไรอย่างงี้นะ เนาะ นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านญาติๆกันทั้งนั้นแหละ แต่เขาก็ ล้มหายตายจากกันหมดแล้วพี่น้องเอ้ย พามาเยี่ยมดูเนาะคลิปสั้นพามาดูในหมู่บ้านหลังบ้านตุ๊กตุ๊กจะอยู่ หน้าบ้านตรงนู้นนู่น หน้าบ้านตรงนู้น อันนี้ก็คือหลังบ้านหลังบ้าน ก็พามาดูข้างในหมู่บ้านเลยเนาะ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นว่าเอออยู่อย่างนี้นะกินอย่างนี้นะ นี่แหละ <coughs> เป็นหมู่บ้านร้างไปแล้ว มา เดินมาทางนี้ก็จะเป็นทางออก ทางออกไปถนนใหญ่ <coughs> ขอโทษที่ไอ อันนี้ก็จะเป็น บ้านเพื่อนตุ๊กเด้อจ้ะ บ้านเพื่อนตุ๊กที่เขาเอาขนมมาฝากเอาของมาฝากตุ๊กอะจากฝรั่งเศสน่ะ แม่ย่าเขาเสียเขาซื้อบ้าน นี่แหละ อันนี้ก็จะไปทำงาน อันนี้ก็ เป็นที่ของตุ๊กเขาเขียนว่า ขายเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นของตุ๊กเด้อจ้ะ ก็ เขียนคำว่าขาย ก็ยังไม่มีคนซื้อเลยจ้ะ เป็นที่ดินของตุ๊กเด้อจ้ะเป็นของตุ๊กเนาะ ก็ประกาศขายไม่มีคนซื้อก็เอาไว้อย่างนี้แหละ Bom dia, tudo bem? จ้า อันนี้ก็จะเป็น หลังบ้านตุ๊กเนาะหลังบ้านที่มันเก่าๆเนาะ เป็นหลายร้อยปีแล้วเพื่อนๆนี่ก็เป็นที่ของตุ๊กเหมือนกัน จะเอาไว้ทำอะไรล่ะก็ขายแต่มันไม่มีคนซื้อ นี่เล็กๆน้อยๆอย่างนี้ก็เป็นของตุ๊กเหมือนกัน เพื่อนบ้านกำลังจะไปหาหมอ นี่เวลาจะไปหาหมอเขาก็ต้องมีรถมารับแบบนี้เด้อพี่น้อง นี่แหละ คนเฒ่าคนแก่เนาะที่ยังเหลือชีวิตอยู่ นี่เขาเขียนอย่างนี้เขาก็หมายความว่า ขายเด้อพี่น้องขาย ใครอยากซื้อก็มาซื้อเด้ออยู่ใกล้ๆตุ๊กเด้อพี่น้อง อันนี้ก็บ้านญาติตุ๊กเด้อจ้ะ ก็อยู่บ้านพักคนชราแล้วจ้ะ แล้วก็เสียชีวิตด้วย อันนี้ก็บ้านที่เพื่อนตุ๊กทำงานด้วยกันนี่เสื้อผ้าตากเต็มนี่ แต่ตุ๊กไม่ค่อยชอบเขาดอกพี่น้อง ชอบไม่ชอบเราก็ไม่ต้องพูดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ช่างมัน เจ้า โอเค เป็นรถโรงพยาบาลเด้อพี่น้อง มารับคนป่วย ไม่เสียตังค์เด้อจ้า ไม่เสียตังค์ ถ้าเป็นประเทศไทยก็จะเป็นแท็กซี่ใช่ไหมที่ต้องมารับ นี่มองไปตรงนี้ก็เป็นโบสถ์พี่น้อง เรามาออกมานี่ก็เป็นถนนใหญ่ เห็นถนนใหญ่ไหม ที่ตุ๊กพามานี่ก็คือพามาหลังบ้านพี่น้อง มาหลังบ้านหลังเมืองมาดูนี่เห็นไหม นี่ ตุ๊กออกมาเดินเจอถนนใหญ่ เดี๋ยวก็มาถึงบ้าน นี่ ตรงนู้นเดินไปแป๊บเดียวก็ถึงที่ทำงานตุ๊ก นี่ที่ทำงานตุ๊กก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึง แล้วโบสถ์ตุ๊กก็จะมาเข้าโบสถ์ทุกวัน แต่เวลามาเข้าโบสถ์ก็รู้สึกว่าร้อนๆหนาวๆ เพราะว่าเราบาปหนาเนาะพี่น้องเนาะ โอเคจ้ะ ก็ตุ๊กก็จะให้ นี่ก็เป็นที่รอรถเมล์สำหรับนักเรียนเด้อจ้า โอเคจ้า เนาะ กลับบ้านกันพี่น้อง ตุ๊กก็เดินอีก 5 นาที เดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วเนาะ โอเคจ้า เพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่ชมคลิป ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ หรือว่าถ้ามีอะไรติเตือน หรือว่าถ้าพูดนานไป หรือว่าถ้าพูดเร็วไป หรือว่าถ้าพูดภาษาโคราชไม่รู้เรื่อง พี่น้องก็เขียนมาใต้คลิป แล้วตุ๊กก็จะปรับปรุงตัวให้ดีๆ นะจ้า เราก็จะปรับปรุงให้มันดีขึ้นเนาะ อ่ะ เดี๋ยวตุ๊กจะพามาดูวิว วิวหลังโบสถ์ โอ้ย มันกระเทินจักหน่อยเนาะ คลิปมันจะยาวสักหน่อย นี่วิวหลังโบสถ์เด้อจ้ะ พี่น้องเห็นภูเขาลูกนู้นไหมนู่นน่ะ ตรงนู้นน่ะ ที่ตุ๊กไปเก็บเห็ด แล้วก็จะพาเพื่อนๆ ไปเก็บเห็ด เวลามีหน้าเห็ดหน้าฝนเนาะ ตรงนู้นแหละ กังหันลมตรงนู้นอะไรอย่างนู้นแหละ ตุ๊กจะพาเพื่อนๆ ไปเก็บเห็ดเด้อจ้า ขอบคุณมากนะจ๊ะที่ชมคลิป แล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ ถ้าไม่ชอบหรือว่ามีอะไรติเตือนก็เขียนมาใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆ นะคะ บ๊ายบาย